ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมากับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆก็นี่ครับว่างจากงานละครแล้วนะก็จะพามาดูการอัปเดตนะครับรถตู้สายชิวของผมเนาะ Isuzu Buddy ครับ ที่เราเพิ่งทำสีเสร็จกันไปนะครับหมาดๆเลย ก็งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับค่าของเนาะ ก็จะทำสีขาวนะครับ จะมีน้ำเงินตัดนิดนึงนะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะพ่นสีน้ำเงินตัดสักหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาประกอบรถนะครับก็ทุกอย่างมันใกล้เสร็จแล้วนะ ก็มาใส่พวกยางขอบประตูนะครับขอบกระจกเนาะ ไล่ทำไปเรื่อยนะครับ ทำกับลุงแค่2คนนะครับสำหรับคันนี้ ก็ทำเองง่ายๆนะเพื่อนๆนะ มีฝีมือช่างสักนิดนึงนะสามารถทำได้อยู่แล้วนะ ทำเองแบบโหมันถูกมากๆเพื่อนๆ 5,000 บาท ไปจ้างร้านทำนี่โอ้โห 30,000 40,000 อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับการทำสีเนาะ เราก็จะมาเก็บงานกันนะอันนี้คือกันชนหลังนะครับเราก็จะพ่นสีดำนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นสีสเปรย์ธรรมดานะครับในการพ่นเนาะ ก็พ่นสัก3รอบเนาะกำลังดีนะครับสำหรับกันชนเนาะหน้าหลังเลย ก็จะใช้สีสเปรย์นะครับกระบอกละ50 บาทเท่านั้น ด้านหลังก็ ทางขึ้นนะครับผมเอาจาบีนะครับป้ายเนาะ กันพวกน้ำพวกสนิมนะครับ แห้งแล้วเราก็มาประกอบกันเพื่อนๆดูระดับให้ดีเนาะ ติดให้ได้แบบช่องไฟของเขานะครับก็จะสวยงามเลยครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นกันชนหลังนะครับของ Isuzu Buddy นะครับ รถตู้สายชิว ด้านหน้านะครับผมก็จะใช้สีสเปรย์นะครับสีดำนะพ่นไปนะครับ เป็นดำเงาเหมือนกัน เพราะว่าสีดำมันน้อยเนาะกันชนหน้ากับกันชนหลังนะผมก็เลยใช้สีกระเปรย์กระป๋องนี่แหละถูกดี ใช้กระป๋อง2กระป๋องก็ สบายๆครับ100แต่ถ้าใช้เป็นสี 2K นะครับสีพ่นรถยนต์เนาะก็กระป๋องละ500นะครับเริ่มต้นเลย ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มไปอีกนะครับก็เลยใช้สีกระป๋องไปก่อนเพื่อนๆอันนี้ผมก็ทาโจตันเนาะ กันสนิมไว้นะครับ ตรงไหนทาได้ก็ทานะครับ ใต้ท้องรถอะไรเงี้ยนะผมทาหมดเลย ล้างแล้วก็ทาไว้นะครับ กันสนิมนะครับช่วยเขาทางหนึ่งนะจะอยู่กับเราไปนานๆครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับก็มาผสมสีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสี 2K นะที่ผมว่านะเป็นสีแห้งช้านะครับ ก็กระป๋องนึงนี่ก็500 บาทนะครับ รถตู้ทั้งคันนะครับก็จะพ่นอยู่ประมาณ3กระป๋องครับ ก็จะตกอยู่ประมาณ 1,500 นะครับ แล้วก็อาจจะมีฮาร์ดนะครับตัวทำความแข็งนะครับอีกสักนิดนึงเนาะก็ไม่เกิน 2,000 ครับก็ทั่วคันแล้ว อันนี้เราก็จะมาเก็บงานนะครับเป็นหน้ากระจังข้างหน้าเนาะ ก็จะทำสีขาวดำ โอเค ก็เป็นสีแห้งช้านะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้แล้วเงางามดีครับ พ่นเสร็จก็รอแห้งนะ ประกอบได้เลยครับ ไม่ต้องมีเครื่องแลกกงแลกเกอร์นะเพื่อนสำหรับสี 2K เนาะ สบายสบาย ก็ใครที่มีปั๊มอยู่ที่บ้านนะ น่าลองทำมากๆครับเพื่อนๆ ปั๊มลม อันนี้ก็เป็นการประกอบนะ ทำสีขาวดำนะครับ แล้วก็ตัดตัวอักษรด้วยสีแดง เฟี้ยวมาก
Wow.
ก็ใกล้เสร็จเต็มทีนะครับ สำหรับรถของผมนะ ก็ทำกับลุงมาประมาณ2 เดือนครึ่งนะ ทำมาอยู่2 คน ถ้ารถคันไหนนะผุน้อยนะโหไวแน่ๆนะ ผมก็ถ้าเจอตรงไหนผุนะครับ ผมก็ปะหมดเลยนะ หลายอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้นะที่ควรเก็บงานมากๆนะก็คือ การพ่นกันสนิมเนาะ บางคนเขาอาจจะใช้โจตันนะแต่ผมนี่ใช้น้ำมันเกียร์เพื่อนๆมันเหนียวมากนะน้ำมันเกียร์ แล้วก็จะติดทนนานด้วย ราคาก็ไม่แพง น้ำมันเกียร์รถไถนะครับ 4-5 ลิตรนี่ก็ประมาณ200เอง ผมก็ผสมกับจาบีนะตีแล้วก็พ่นเลย นี่ แค่นี้สนิมก็แบบโห ไม่อยากจะกัดแล้ว ตามซอกเนี่ย ฉีดให้ดีนะเพื่อนๆรอยตรงรอยต่อ ก็ดีครับ ฉีดไว้อุ่นใจนะครับ ผมก็ชอบรักษารถเนาะ ไม่อยากเห็นรถผุนะครับ ก็ฉีดทุกจุดนะครับ เดี๋ยวก็จะฉีดใต้ท้องด้วยนะ แต่ใครที่มีโอกาส พ่นโจตันนะ หรือว่าไปที่ร้านนะ ก็ให้ร้านทำไปเลยนะครับ ก็คุ้มดีครับ ทำทีนึงก็อยู่ได้5 ปีประมาณเนาะ ประมาณ 3-4 พัน เขาจะขัดสนิมออกให้นะ แล้วก็พ่นให้ใหม่เลยอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ว่าผมก็ทำแบบบ้านๆเนาะ ราคาประหยัดนะครับ ในงบ200 บาทนะ ก็ใช้ น้ำมันเกียร์เนาะ นี่ก็จะเหลืองๆแบบนี้เลยซ้ายขวา อยู่กับเราไปอีกนานเพื่อนๆ สนิมที่ไหนจะมากินหน่อยเนาะ ทำกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อความสบายใจนี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การกันสนิมของผมเนาะ ใครที่อยากทำตามก็ไปทำได้นะ
Okay.
หลายอย่างครับไหนๆก็ไหนๆเนาะ ก็อยากจะรู้นะว่าเบรกมันหมดหรือยังนะเพราะว่ารถเก่าเนี่ยก็อยากจะให้ระบบทุกอย่างนี้มันดีเนาะ พวกช่วงล่างนะครับ ระบบเบรก ก็เลยถอดมาดูเนาะ ปรากฏว่าแม่ปั๊มมันรั่วเพื่อนๆ เราก็ทำการเปลี่ยนเลยนะ เบรกนงเบรกหน้าผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย สายคันเร่งใส่คลัตช์เนาะ เพราะรถมานานแล้ว 20-30 ปีแล้ว ก็เอาแบบชัวร์ไว้ก่อนนะ ผมก็เป่าลมนะทำความสะอาดอย่างดีเลย ทำทุกล้อนะครับ เก็บงานให้มาแบบ 100% มากที่สุดนะครับ ก็เปลี่ยนเบรกนะครับราคาไม่แพงเพื่อนๆ พวกเบรกรุ่นเก่าๆเนาะ300 บาท400 บาทเนาะหน้าหลังยังไม่ถึงพันเลย นี่ครับผมก็เบิกนะครับ กระบอกเบรกหลังเนาะซ้ายขวาเลย ตัว300 บาทครับเพื่อนๆถูกๆ ก็เอาชัวร์ไว้ก่อนนะสำหรับระบบเบรก เดี๋ยวไปแล้วเบรกไม่อยู่นี่ยุ่งเลย ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นช่างประจำตัวนะนี่ช่วงล่างนะครับทำได้เครื่องทำได้นะครับ ช่างสีช่างเคาะผมก็มีนะครับใครที่อยู่ฉะเชิงเทรานะครับลองติดต่อมาได้นะนี่ พวกฝานี่ผมว่าพ่นสีแดงหมดเลยนะให้มันเฟี้ยวเฟี้ยวหน่อย อันนี้เป็น ดำหลังนะนี่ ก็ใครที่จะทำเองนะครับ ขึ้นแม่ลงแม่แรงขึ้นดีๆนะเพื่อนๆอันตรายเนาะ ล้มมาแล้วยุ่งเลย โอเคครับก็จะประมาณนี้นะก็มาอัปเดตให้ดูเนาะกำลังเก็บงานอยู่ก็ใกล้เสร็จเต็มทีแล้วครับสำหรับรถตู้สายชิวของผมนะ Isuzu Buddy ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปแคมป์กันนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวนะ นอนบนรถนะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกหน้านะผมก็เปลี่ยนด้วย เปลี่ยนใหม่หมดนะครับทั้ง4ล้อเลย อันนี้ก็เป็นโดยรวมนะประกอบมานี่ก็ ขากระจกนะครับยังไม่ได้ใส่นะครับ ไฟเลี้ยวนะก็ยังไม่ได้ใส่ เหลือไม่เยอะแล้วครับเพื่อนๆใกล้เสร็จเต็มทีนะครับสำหรับรถตู้คันนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยว EP หน้านะครับมาติดตามชมกันต่อเนาะก็น่าจะเป็น EP ที่เราเอารถออกไปขับแล้วนะเพราะเสร็จทุกอย่างแล้ว